You the one who tried to hurt me with goodbye. You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive.
ค่ะยังอยู่กับเราสองคนในรายการแซ่บเวอ
ว้า
ร์
โปรดิวเซอร์บอกว่า
โอ้ยเยอะๆเหรอโอ้โห
โอ้ย
อีนี่
นึกถึงอายุบ้าง
ไม่เจียมสังขารเลยมึงน่ะหรือว่ารายการกระเทยถึงกระเทยค่ะ
นะฮะ นี่แหละนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทยทริป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทริปนะคะ
ทิพรสเหรอ
บ้าสิน้ำหอม
น้ำหอม น้ำหอมบ้านมึงสินี่กูเคยนะมันขวดเล็กๆนะ
เออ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 
วันปีใหม่ที่ผ่านมานี่แหละเขาใส่ห่อให้กูอย่างดีเลยนะผูกโบใส่กล่องเลย
เออเออ เออ
เล่นกูด้วยความที่กูเมาไง
เออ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 
กูเมาปุ๊บกูคว้า
เอามึงเมาด้วยเหรอ
เมาสิ
เมายาหรือเมาอะไร
อีบ้า เมาทูบมั้ง
โดนลมฟัน
ค่ะกูก็ไปเปิดขวดไงเขาก็ใส่กล่องผูกโบไม่รู้อีพวกไหนมันอุตริ
เออ เออเออเออ เออ
แหมจัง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 จริงๆนะมึง
จังไร
จังไรมากก็กูก็ดูว่าน้ำหอมไง
เออเออ
มันเปิดฝาหมดแล้วนะกูมันก็ขวดมันก็เล็กๆเนาะแค่นี้เองที่
ปึ๊บ เออ
นะ
อะไรขวดแค่นี้
นี่ปรสนี่ปรสนั่นแหละ
ขวดแค่นี้เหรอ
มันมีแบบขวดเล็กขวดใหญ่ มึงจะทำท่าสิน่ากลัวสองแง่สามงาบ
เออแง่เดียวขวดแค่นี้
เดี๋ยว อ๋อแง่เดียว อ๋อค่ะกูก็เหยาะใส่ไป
เออเออเออ
แล้วกูก็ไปเข้าไปหาผู้ชาย
เออเออ
พอเข้าไปปุ๊บพี่ถีบกูพัวเลย บ๊อบเหม็นจะอ้วกกูบอก
นั่นไง
อาบน้ำแต่งตัวเลยนะ
เออ
กูใส่แบบผ้าขนหนูมึงนึกภาพออกมา
อืม
คนที่พร้อมจะเสียตัวไงคุณน้องค่ะ
เออ เออ
พี่ก็ใส่ผ้าขนหนูนะคะเรียบร้อยแล้วก็เสร็จแล้วก็น้ำหอม
เออ พร้อมนะ
น้ำเหยาะ
คือเตรียมพร้อม
ถูกต้องปกติ
ในที่สุด
แบบกูไอ้ที่กดไม่มีก็ของรุ่นโบราณอะไรเงี้ยกูก็เหยาะเหยาะมันเหยาะเต็มหัวเลย
เอ อ เหยาะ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  ยังไม่ได้กลิ่นเหรอแต่มึงเหยาะ
กูเมาอ่ะ
หรือว่ากลิ่นเบียร์ของมึงอยู่
อีบ้า กูเหยาะทั่วตัวเลยแล้วมึง
เออนะ หอมเลย
ตุ่มที่ไหนตอมเนี่ยกูเหยาะหมดเลย
แล้ววันนี้แล้วใช้มาหรือเปล่าวันนี้ได้กลิ่น
อีบ้ากูเลิกใช้แล้วอีนี่แต่ไม่กินจริงเหรอ
เออ เออดูสิ โอ้ยปรับปรุงนิดนึงนะเอาล่ะนะช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เราเปิดโอกาสเนี่ยฮะให้น้องๆทางบ้านเนี่ยนะฮะส่ง
ค่ะ ค่ะ
คลิปหรือว่า จากประสงค์จะแสดงความสามารถในรายการเราก็ส่งกันเข้ามาฝากกันเข้ามานะฮะจะ
สามารถ ใช่ไม่ใช่ความสามารถอย่างเดียวนะคะอุทาหรณ์สอนใจอะไรก็ได้
ก็คือนอก อุทาหรณ์อุทาเห่าเราก็จะหยิบมาบอกกล่าวบอกเล่ากันในช่วงนี้นะฮะ
เฮา ถูกค่ะ
จะหยิบมา ช่วงอุทาหรณ์สอนเทยนะฮะคือบางทีอย่างที่บอกไปแล้วว่านะฮะการที่เราไปเจอผู้ชายหรือผู้ชายเข้ามาใกล้เราเนี่ยนะฮะให้ระวังตัวด้วย
ถูก ค่ะ เลิศบางคนก็หลงตัวเองนะอีเจ
โอ้ยมันรักฉันเนาะ
มันร้องไห้กับกูด้วย
เนี่ยมันบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันรักเราโน่นนี่นั่นโน่นเลยผู้ชายนี่
มันซักผ้าให้กูด้วย
เออ
นี่กูจะเล่าให้ฟัง
อันนี้อะไรเล่าสิ
กระเทยข้างบ้านกูนั่นแหละมันก็ทำงานกลางคืนเหมือนกันกูก็ทำงานกลางคืนนะมึง
อ๋อเป็นเคอรี่เหรอ
กูเป็นนักร้องอ่ะ
อ๋อ หรือว่า
ออรีบ้านเธอสิเป็นนักร้อง
คิดว่ามึงทำงานกลางคืนคิดว่ามึงเป็นเกรี
เออไม่ใช่ค่ะก็มันก็นะมันก็ไปอยู่เลี้ยงผัวมันผัวเป็นนักศึกษา
เออ มึงเอาเรื่องตัวเองมาเล่าหรือเปล่าเนี่ย
เอาไม่ใช่กูนะ กูไม่เลี้ยงผู้ชายกูซื้อผู้ชายเมื่อก่อนกูเลี้ยงแต่นี้กูฉลาดขึ้นแล้ว
เออ เออเออ อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่เลี้ยงแล้วเออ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 
เมื่อก่อนกูแดกหญ้า เดี๋ยวนี้กูแดกข้าวเป็นอาหารนะมึง
อ๋อเหรอเมื่อก่อนเด็กย่านะ
แดกหญ้าโง่เป็นควายเลยกูรู้กูเข้าใจตัวกูเองกูฉลาดดูสิกูฉลาดออร่าเต็มหน้าเลยไหมล่ะ
เออ นี่ฉลาดแล้วเหรอเนี่ย
อีบ้าแหมนิดนึง
เออ เอาเดี๋ยวเล่าซิเล่าเรื่องกระเทยซักผ้าซิเออ
นางก็แบบว่าไปทำงานก็เป็นนักร้องเหมือนกันนี่แหละขออนุญาตไม่เปิด
เออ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 
เผยชื่อนะคะ
ซักเขียนก็ได้เขียนก็ได้
อ๋อไม่ต้องเลยนี่
<laughs> เขียนก็ได้อยากรู้
อ่ะ
เออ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 เขียนเถอะเขียนเถอะเออ
เสร็จแล้วปุ๊บก็ อีนี่มึงดูนั่นน่ะ
มึงเขียนเถอะกูอยาก เอาวะ
เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง
เออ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 
สองคนนะมึง
เออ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 
จากกันนั้นก็ปรากฏว่าเธอก็ทำงานคือผัวก็ดีนะ
อืมอืม เออเออเออ
แบบว่า ทำงานอะไรอย่างดีอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยซักผ้า
เออ
แล้วมาอยู่มาวันหนึ่งเธอเห็นผัวเธอนั่งซักผ้า
อืม อืม
เธอร้องไห้ร้องห่มโทรศัพท์มาบอกฉันใหญ่เลยเนี่ยนะโจเอ้ยมึงไม่ผัวกูเป็นคนดีเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเอาเงินไปเล่นฟุตบอลมันก็ไปพนันบอลไง
ดีใจ เออ อืม เออ เออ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 
เอาเงินไปจากนู่นนี้นี้อันเที่ยวนู้นเที่ยวนี้แจกผู้หญิงเดี๋ยวนี้เป็นคนดีเลยกลับตัวกลับใจซื้อมือถือรุ่นใหม่ให้เขาเลย
เออ เออ ให้เลย
ตอนนั้นก็เป็นไอ้นั่นนะบีบี
เออเออเออ
ฮิตมากก็ให้เล
เออ
ยพอปรากฏว่า
เออ
อีกคนข้างบ้าน
เออ
มันก็ลงไปดูนี่ก่อนอะไรก็เลยนะ CCTV
CCTV เออ
เขา ก็ข้างบ้านเขามีแบบขโมยขึ้นมา
เออเออเออ
ไปเห็น CCTV
เออ
ก็เห็นผู้หญิงก็เข้ามาในห้องข้างๆกระเป๋าก็หายพอดีแล้วก็เลยเห็นว่า
อ๋อ
CCTV มีผู้หญิงเข้าห้อง <laughs> มีนางนั้นมันเริ่มตาสว่างเขาเนี่ยผีเข้าเลยปรากฏว่าผัวมันเอาชะนีมานอนในห้อง
อ๋อแล้วก็คือซักผ้า
ไอ้ ซักผ้า ล้างเลือด
อ๋อ
ที่มันถึงจะตาสว่าง
อ๋อ
นั้นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าผัวทำความดีครั้งเดียวทำเป็นดัดจริตดีใจ
เอออืม
ฝ่าย
<laughs> เรื่อง
<laughs> เข้าใจเลยใช่ไหม
เรารู้เรื่องกระเทยดีเจไหมกระเทยดีเจโดนทุบอ่ะ
อ๋อใช่ไหม เป็นยังไงบ้าง
กระเทยดีเจโดนทุบ
จริงเหรอมีด้วยเหรอ
แต่ไม่ใช่ดีเจยุคนี้นะ
เหรอยุคไหนแล้ววะ
ยุคเมื่อก่อนอ่ะ
เหรอใครบอกชื่อที่กูดิเดี๋ยวเขียน
นี่ไง
อ๋อเหรอ มันเป็นยังไง มึงอย่าบอกไปนะมันเป็นยังไงเล่าฟังเล่าฟังเล่าฟัง
โดนผู้ชายทุบ
เหรอ
โอ้โดนผู้ชายตีมึงโอ้ย เหลือเลอะเทอะ
เหรอ
เละตุ้มเป๊ะเลย
เหรอ
เออ
มันไปทำอีกท่าไหนล่ะ
ก็คงจะแบบว่าตกลงปรงใจกันเรื่องนู่นนี่นั่นโน่นนั่นแหละเออแล้วทีนี้ก็คงไม่ลงตัว
ถูก
โอ้น่าสงสารมาก
ความจริงนะ
เออ
กระเทยเราเนี่ย
เออ
คืออย่าเอาชนะแบบนั้นเลยเขาไม่เล่นด้วยก็ไปหาใหม่
เอ อ ก็ไปหาบา ย
You can find the man everywhere in the world
โอ้ตายพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยอ่ะ
จริงๆแล้วสั่งมาเยอะแยะไปบางคนไม่ได้ต้องเอาอันนี้ให้ได้ไงจับกูเคยเป็น
เออ เออ เออ
แบบว่าเอาผู้ชายขึ้นรถ
แล้ว
พอจับขาปุ๊บ ผู้ชายก็ปัดมันดูเราไม่มีคุณค่าเลยเหมือนตัวขี้เลยอ่ะ
เออ เออมึงตัวอะไรอ่ะ
โอ้
ไส้เดือนกิ้งกือที่มันเที่ยวไต่เที่ยวเตี่ยอยู่
ถ
มันเที่ยวูอะไรอยู่ได้
ก แล้วทั้งที่ของมันก็ไม่ได้เลี่ยมทองไม่ได้บิ๊กกว่าเราเท่าไหร่
เออ แต่ด้วยความเป็นตรงนั้นความอยากไงเพราะฉะนั้นอยากให้ถูกที่ถูกทางแล้วอยากให้ถูกเวลาเพราะฉะนั้นเราจะโดนไม่น้อยเลยทีเดียวอ้าววันนี้มีคลิปวิดีโอดีๆมาฝาก
ถูกต้อง ถูกต้อง เหรอ
เป็นอุทาหรณ์สอนใจเลยสำหรับน้องกระเทย
จริงเหรอ
น้องตุ๊ดน้องแต๋วทั้งหลาย
อ๋อเลิศ
กับการที่คิดว่าผู้ชายเข้ามาที่ตัวเองแล้วมาพูดดงพูดดีนี่แล้วแบบว่าโน่นนั่นนั่นนี่แล้วระวังให้ดีจะเจอเหมือนคลิปนี้เลย
บางคนหลงตัวเองไง
อืม
มีคนมาแบบอย่างเงี้ยนะมาขอถ่ายรูปพี่สวยจังเลยอ่ะพี่ผมอยากได้เมียผมหน้าตาเน่ากว่านี้เยอะเลยพี่ทำไมสวยอย่างงี้ดูเลยแล้วกัน
เออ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  เออ เอ อ โดนเลยอ่ะนี่ดูคลิปวิดีโอนี้กันดูอ่ะมาดูกันเลย
อ๋อ ไปเราจะเลย นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับ YouTube ด้วยที่เอาภาพดีๆมาให้เราได้ดู
นะคะคือ นี่เรานำมาจาก YouTube เลยนะคะดูซะเนี่ยไอ้ไม่รักคะไอ้กระเทยสวยนะ
ค่ะ เห็นไหม
โอเค
คะ
โอ้ย
โอเค
โอ
ผู้ชา
เอาเฮ้ยเอาดีๆ
้ย
ยก็หน้าตาก็น่าไว้วางใจนะ มีที่อย่างนั้นเลย
โอเค
สูบบุหรี่ด้วยนะคะโอ้ผัว
อ่ะโอเค
พวกอันนี้ละ
ว้ายเห็นไหมคะ มันทำเป็นทีมเลยนะคะ
คือแบบว่าแกล้งว่าเอาเนี่ยมาเอาคลิปมาเอาโทรศัพท์มายืมบีบีมาแบล็คเบอร์รี่นี่ก็
เดี๋ยวขอดูอีกเที่ยวหนึ่งได้ไหมคะ บางคนอาจจะเห็นไม่ชัดเราให้ดูอีกเที่ยวหนึ่งแล้วกันอีกรอบหนึ่งวนมา
วนมาดูนี่ไงก็อีนี้ก็เดินคุยเดิน
นะ
โอเคโอเค
เคยแล้วก็คือแบบว่าแกล้งแบบว่าอีกตัวหนึ่งเอาโทรศัพท์ของอีนางกระเทยตัวนี้ไปถ่าย
เอาเฮ้ยเอาดีๆ โอเคโอเค
ดูบันทึก
อ่ะโอเคเรียบร้อย
ชกเขาแย่งเลยในมือผู้ชายเห็นไหม ชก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 อ๋อ
โอเคโอเคเอาเฮ้ยเอาดีๆ โอเคโอเค อุ้ยชิบหาย
เป็นอย่างนี้อีเจ๊
เออ
นางกระเทยคนนี้กำลังถือบีบีอยู
เออเออ่เออเออ
ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็แบบว่าขอถ่ายภาพหน่อย
อ่าอืม
และอีกมันทำเป็นทีมนะเธอ
เออโอ้ตายแล้วน่ากลัว
และอีกคนที่มันวิ่งเข้าไปอีกทีนะมันจะไปเอาเงินหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ตายแล้วโอ้น่ากลัวจริงๆนะ
โอ้ นอกจากจะเสียทรัพย์แล้ว
เสียทรัพย์แล้วเจ็บดั้งต่างหากู
ถ กเผลอๆอาจจะตายได้
นะคะเพราะฉะนั้น นะคะกับนางน้องๆตุ๊ดแต๋วกระเทยทั้งหลายเลยนะคะ
ค่ะ
กับการที่เราเอาสมบัติพัสถานของเราทรัพย์สินมีค่าเนี่ยนะ
ค่ะ ถูกต้อง
มาตั้งยั่วยวนให้ผู้ชายเห็นว่าเรามีนั่นมีนี่มีโน่นเนี่ยนะฮะ
ถู ก
มันไม่ได้เป็นสิ่งดีกับตัวเอง
ค่ะ
บางทีผู้ชายที่มันเข้ามาในชีวิตเราตรงนั้นน่ะลองมองเผินๆผิวๆคิดว่าเขาเข้ามาเพราะด้วยความเสน่หา
ถูกอีเจ๊นิดนึง
เออ
มึงเตือนคนอื่นเขาล่ะมึงดูแหวนมึงซิ มึงดูแหวนมึงซิมึงจะประโคมอะไรกันนักกันหนาอาทิตย์ที่แล้วกูเห็นมึงมีสร้อยอยู่เต็มคออาทิตย์หนึ่งมึงเอาไปไหน แล้วมึงดูซิแผลที่นิ้วเนี่ยเกิดจากอะไร ผู้ชายเอามีดจี้คอมึงหรือเปล่า มึงไม่ต้องมาพูดนาฬิกาปีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ใส่อย่างนี้นะคะ
นี่ก็ยังใส่เทนเดนอยู
เทนเดน่โอ้ยนี่35 บาทหรือเปล่าเมื่ออาทิตย์แล้วมึงไม่ได้แต่งแบบนี้
นี่
กูไม่เชื่อ
ก่อนมาถ่ายรายการก็โทรบอกพี่โปรดิวเซอร์บอกพี่วันนี้หนูขอ late นิดนึงนะ
ค่ะ
มึงเป็นไรล่ะอีต้อง
กูรู้มึงอยู่โรงพักกำลังเคลียร์กับตำรวจอยู่
มึงเป็นไรอีต้องเนี่ยหนูเลือดท่วมตัวเลยหนูไปทำเล็บมาแล้วเลือดไหลที่เล็บ
อ๋อ กูไม่เชื่อหรอกบ้านมึงสี่คนมืออาชีพ
โดนผู้ชายตีนะ
เห็นไหม ฝากบอกเขาเลยค่ะ
นะคะจริงไม่จริงไม่จริงไปทำเล็บแล้วก็เลือดมันไหล
ค่ะกูจะเชื่อ กูจะเชื่อมึง
ต่อเรื่องเตือน
ค่ะ
น้องๆนะคะ
ค่ะ
การที่เราบอกเราต้องโปรเทคตัวเองด้วยบางทีเราพาผู้ชม
protect แปลว่าอะไรครับ protect เหรอ
ปกป้องตัวเองสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองอีกระเทยบ้านนอก
อ๋อ protection ถูกต้อง กูยโสเด้
สร้าง
อุ้ยกระเทยกูเป็นกระเทยสกลนะ
เหรอสกลนครเหรอ
กระเทยกินหมา อ่ะต่อ
นะคะก็คือการที่เราว่าเราเนี่ยมีทรัพย์สินมีสมบัติเวลาเอาผู้ชายไปที่บ้านเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้เก็บเข้ากลุ่ให้เรียบร้อยพี่นะโอเคพี่มาจัดรายการพี่มาทำงานพี่ก็จะใส่ของประดับเพราะเราชอบแต่พอเราไปถึงบ้านนี่น้องขา
ค่ะ อืม
เซฟค่ะซ่อนอย่างดี ปิดมิดชิดจะไม่วางอะไรไว้เลยแล้วก็จะไม่พาผู้ชายนี้เข้าบ้านส่วนตัว
ถูกต้อง
จะไม่พาผู้ชายนี้เข้าห้องส่วนตัวของตัวเองนอกจากผู้ชายที่เราคิดว่าเราไว้ใจแล้ว
ค่ะ แน่ใจเหรอ
เลยบางทีเราก็ไม่แน่ใจ
โอ
พอที่ก็แต่ว่าคือคนที่นอกจากว่าเราคิดว่าเราไว้ใจเขา
้
100% ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วถึงจะพาไปที่ห้องที่บ้านได้บางทีที่เรียกมาเนี่ยนะอย่าง
ค่ะ ค่ะ
บางผู้ยังมีนะเรื่องเล่าให้ฟังแบบว่า
ว่า
อย่างบางคนเนี่ยนะแบบว่ากระเทยบางคนนี่เรียกเด็กทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย
โอ้น่ากลัว
ยุคนี้สมัยนี้ก็เด็กผู้ชายที่แบบว่าโพสต์ในเซลล์ตัวเองอะไรมันมีไง
โอ้มึงใช้บริการหลายครั้งแล้วสิ
ก็บ่อย
โอ้เหรอ
แต่ว่าไม่เอาไปนอนที่บ้าน
โอ้เหรอ
ไปนอนโรงแรมแล้วไปนอนโรงแรมบางทีเราก็ไปถืออะไรไป1,000
เท่าไหร่ โอ้
ค่าโรงแรม 250
อ๋อเหรอก็1,250 ตี 1,300แล้วกัน
แล้วก็ 1,300แล้วก็เจอเด็กมาไกลๆนี่ก็ให้เด็กค่ารถอีก200 200 200 พันก็เริ่มต้นที่1,000
อ๋อ อ๋อ
นะหนังบางคนก็นวดด้วยอะไรด้วยก็ 1,500รู้ดิ
อ๋อเหรอ มึงเป็นคนขายไม่ใช่เหรอมึงเป็นแม่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ เป็นเอ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เอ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 สุภาชัยนะเอเย่น
เอเย่น
นะฮะนี่คือวันนี้ที่มานำมาฝากก็คือนี่คือเตือนเป็นอุทาหรณ์อุทาเห่านะฮะให้กับน้องๆนะคะว่าเนี่ยการที่บางทีเราเจอผู้ชายเนี่ยนะฮะ
อะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
อย่าไว้ใจทางอย่าไว้
อย่าวางใจคน
แล้วจะจนใจเอง
ถูกค่ะ
นะคะเหมือนกับตอนนั้นที่พี่โจโจ้เคยโดนชกมาแล้วแบบนี้นะคะ
โอ้ โอ้เหรอ ที่ภาพกูตอนเป็นสาวเหรอ
คือจริงๆ YouTube นี้เป็นภาพตอนเด็กๆมึงนะ
โอ้ตอนกูเป็นกระเทยเด็ก
ตอนกระเทยเด็กตอนยังไม่รู้เรื่องรู้ราวตอนนั้นอวดรวยไง
อุ้ยตอนกูเป็นเด็กไม่ใช่รุ่นนี้หรอก
มึงใช้อะไร นี่
รุ่นกระบอกข้าวหลาม
ใช้โทรศัพท์รุ่นนู้นเลยแบบว่าโอ้โหต้องสามคนแบกอ่ะ
เออ เออ
นะมีนะเคยมีใช้นะ
จริงเหรอ
ฉันหมูฉัน ทันตั้งแต่ยุคกระเทยแพ็คลิงก์นะ
อ๋อเหรอ
กระเทยแพ็คลิงก์กระเทยอะไรนะ ที่โฟนลิงก์ 152 151 152 161 162
โฟลิง ใช่แล้ว ถูกแล้วก็กระเทยเลยนะที่แบบว่ามันต้องหาสัญญาณก่อนจะคุยได้อะ
กระเทยโทรศัพท์หมากระดูกหมาน่ะ
มันไม่ใช่กระดูกหมาสิเล็กๆที่มันต้องหา phone point ต้องหาจุดก่อนถ้าไม่มีจุดก็ไม่ได้ต้องห้างดังๆนะถึงมีนั่นน่ะแล้วมันเล็กๆค่ะ
นะ นั่นเลยนะคะก็ดูกันเลยนะคะเรื่องราวที่จะนำผู้ชายเข้าบ้านเข้าช่อง
ค่ะ อ่า เออ
นะคะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนคลิปนี้อะไรนะ
เหมือนว่าระหว่างมึงกับกูเนี่ยนะพี่เจ๊ระหว่างเจ๊กับอีฉันเนี่ยเจ๊คิดว่าใครควรจะน่าโดนกระทืบมากกว่ากัน
ฉันว่าแกว่ะ
ทำไมหนูดูโง่เหรอ
ไม่ใช่ฉันว่าแกต้องโดนกระทืบกว่า
ทำไมอ่ะ หนูว่านี่เจ๊น่าจะโดนมากกว่า
ไม่กูไม่โดน
เพราะเจ๊ไม่เคยสวยไงแต่
ไม่ก็นี่ไงเพราะความไม่สวยไงกูมีหน้าตาเป็นอาวุธ
เหรอ เกิดสมมติเจ๊ได้ prop ดีๆเจ๊อาจจะแต่งตัวสวยแล้วเจ๊โดนตืบก่อนก็ได้
ก็นี่ ไม่ก็คือด้วยความที่แบบว่าเรานี่คือแบบว่า เราเป็นอย่างนี้ไง
ไม่สวยแต่รวยว่างั้นเถอะ
ก็จะตีกูล่ะ
โอ้
เงินเนี่ย
นะ มันก็กระทืบมาเลยเนาะ
นี่มานี่เพชรเพิร์ที่เห็นนี่น้องๆผู้ชายขาอย่าคิดว่าพี่ใส่ของจริง
ค่ะ
ของเข้าฉากยืมฝ่ายคอสตูมเข้ามา นี่วงไม่กี่บาทเอง
จริงเหรอเดี๋ยวกูขอแล้วกัน
ไม่ได้
<laughs>